ไม่รู้เขารับซื้ออยู่สถาน
อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรยายอะไรนี่ยาย
เม็ด
เอ้าเม็ดยางนี่บ่ต้นแบบ
เอ
ใช่ใช่
อ
ยางพาราเรานี่บ่
ที่มันแตก
ใช่
เอ้า
แปะแปะ
เม็ดที่มันตกดังเป๊ะๆแล้วก็ตกพื้นนี่บ่
นี่ละนี่ละ
เขา
เป็น
นี่ละ
ขายได้เดี๋ยวนี้
แบบไหนไหน
นี่
เอ้าแล้วเขาเอาไปทำน้ำมันบ่ยาย
ไม่เขาบอกว่าเขาเอาส่งนอก
ไม่รู้เขาแล้ว
เฮ้ย
ส่งนอกได้นี่
ไปส่งนอกบ่นี่
เขาเอาไปเพาะ
ไปเพาะส่งนอกเอาเขาคิดขายกิโลเท่าไหร่ยาย
เอากับเรา
ฮะเราไปส่งเขาเท่าไหร่
ให้เรา6 บาท
อันนี้เขาให้เรา6 บาท
โอ้6 บาทก็เยอะอยู่นะน้ำหนักอยู่นะ
กี่กิโลตรี
กระสอบนี้
พูดไปใส่ลูกข้างหลัง
โอ้โหกิโลละ6 บาทครับลูกยางส่งนอกเอาแล้วเราบ้านเราไปขายที่ไหน
มา
ที่อายุคุณแข้งไว้เอาจะเอามือ
ไหนล่ะ
ยายเราไปขายที่ไหนนี่
ขายในบ้านนี่แหละเขารับ
โทรเขามาเอาที่บ้านเนี่ย
มาที่บ้านโลละ6
ซื้อ
บาท
เขามารับถึงที่เลย
เอาตัวนี้มันกี่โลเอาประมาณ6ไม่ต่ำกว่า 20ไหม
น่าจะ 20 โลป่ะนี่
6 2 12 120 บาท
อุ้ย
120 บาท เอาไม่ต่ำกว่า100 บาทเลยเนาะยายถุงนี้นี่
ร้อยกว่าบาท
เนาะ
ถ้า10 โลก็60 บาท
อันนี้ช่างเจ๊กอาตูด
60 บาทเหรอน่าจะ100 บาทอยู่ยังมันหนักอยู่เด้
มา
เอาช่างเลยคันนี้จะรู้เลยเอา
อยากรู้ว่าผลงานเท่าไหร่
โลละ 60บาท ถ้า10 โลก็60 บาทนะครับผม
ผลงานวันนี้
น่าจะ10 โลอยู่นะผมว่า
เกิน
10 โลแน่นอน
2
นาน10 กว่า น่า10 กว่าเอา
โอ้หนู
โอ้15 16นู่น
16 โล
16
เกือบ17 น่ะเอา
เกือบ 17 โล
2 6
6 6 36
เอาไปเก็บนี่แค่ได้17
6 6 36ใส่6ทด3 6ใช่ไหม6 1เป็น6เป็น9
9 90 กว่าบาทตีให้100
เป็นตีให้100 96 บาทตีให้100โอ้โหก็วันหนึ่งเล่นหัวไปก็ได้เป็น100 บาทเลยเด้อนี่สุดยอดเลย ผู้ยายแข็งแรงมากครับมีรถส่วนตัวครับประจำตำแหน่งครับรถไฟฟ้าครับพี่น้อง เอามาทำอะไรนี่เลย ลูกยางครับลูกยางเม็ดยางครับผมกิโลละ6 บาทนะครับขายในหมู่บ้านนี้จะมีรถมารับไปครับส่งต่างประเทศเขาส่งประเทศอะไรยาย
ไม่รู้เขาบอกว่าเขาส่งนอก
ต่างประเทศเนี่ยกระสอบนี้ที่วัดเมื่อกี้ก็90 กว่าบาทครับผมเกือบ100 บาทนะกระสอบนี้ครับผม
เขาว่ามาเราก็ไม่รู้
ยายก็มานั่งเก็บนี่แหละครับ นี่ครับนี่ครับป่ายางเต็มไปหมดเลยครับผมโอ้มันเยอะมากเลยในป่ายางเต็มไปหมดเลยนี่เก็บได้เยอะนี่ สุดยอดเลย อันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วครับผมยาง นะครับต้นก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ นะยางก็ได้ใช้ประโยชน์ครับผม นะฮะ ทำล้อรถทำยางในหลังได้มากมาย เก็บลูกยางขายครับผมสุดยอดเลยนะครับผมโอ้นี่ครับนี่ของแท้เลยนี่ครับ เนี่ยได้ไปกระสอบหนึ่งครับผม
ถ้าตัวเบิกสตางค์อยู่นะ
กิโลละ6 บาทฮะยายวันนี้ได้เป็น 100 บาทเลยครับผม
ตัวเบิกสตางค์นางตาหน่ายทานิมันเบิก
นี่ครับ เอ้า อันนี้เบาเนาะ
จ้ะ
ผมนึกว่ามันหนักเอ้ามัน
เตกิยอกแขกมอ
นี่
เบานี่
อันนี้มันเบานี่
แล้วเคยอาบัตสตางค์
เอ้ามันคือเบา
มันเน่า
เบิกมือสตางค์
แห้งแท้
มันเน่า
เคยบัต
อ๋อมันเน่าบ่
บัตสตางค์ไม่ดมอาบัตบาท
โอ้เขาไปทำอะไรไปปลูกบ่ไปเพาะพันธุ์บ่
เอาใจถ้าตัวเบิกยนางมาหน่ายวะ
คุณบอกถามเขาว่า เอาไปเพาะหรือเอาไปทำอะไร
อันนี้จุลดาติลปัดเนรา
ครับ
เขาว่าเขา
บอบริจาค
ส่งนอก
ส่ ส่งนอก
ส่งนอก ไม่รู้เขาเอาไปเพาะนั่นแหละแต่ว่าเขาส่งนอก
เอาคนที่ซื้อนี่คนแถวหมู่บ้านเราบอกหรือมาจากที่อื่น
คนสังขะ
โอ้ทางสุรินทร์สังขะ
จ้ะ
โอ้สุดยอดเลยยาย สุดยอดสุดยอด ยายแข็งแรงมากครับ เต็มคันรถแล้วครับกล้วย หอมทองครับหอมทอง
น้อย มันอ้อยหมด